คนนั่งนะจ๊ะเพิ่นหาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะรอใส่บาตรแต่เดี๋ยวพระก็สิมา มานี่ก็ใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะรอทำบุญทำกุศลจ้ะพี่น้องจ้ะส่วนมันหกโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะรอใส่บาตร มองหันก็สิมีมีคนรอใส่บาตรอยู่เด้อมองท้ายรถ มองท้ายรถที่มีก็อีกเทียหนึ่งบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋า ส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอา คนนั่งนะจ๊ะเพิ่นหาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะรอใส่บาตรแต่เดี๋ยวพระก็สิมา มานี่ก็ใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะรอทำบุญทำกุศลจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนบรรยากาศพองพันเอาบรรยากาศตอนหกโมงเช้าไม่ช่วงพี่น้องจ๋าบรรยากาศป่าปูนพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะบรรยากาศป่าปูนตอนเช้าเช้า สมุทรสาครพี่น้องปูนเนาะพี่น้องจ๋า ถนนใหญ่ถนนหนทางกะตอนนี้เนี่ยรถสวยรถส่งคนงานพี่น้องจ๋ารถส่งพนักงานเนาะ อายุหากินพร้อมพี่น้องจ๋าบรรยากาศในซอยเนาะท้องฟ้าสวยงามมันก็สิแตกต่างกับป่าปูนในจักหน่อยถ้าป่าปูนบ้านเฮาก็สินี่แน่อันนี้รถเพิ่นก็ออกรถสวยรถส่งคนงานพี่น้องจ๋ารถส่งพนักงานเนาะ หกโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะรอใส่บาตร มองหันก็สิมีมีคนรอใส่บาตรอยู่เด้อมองท้ายรถ มองท้ายรถที่มีมุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ้ะ อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง สดชื่นยามเช้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อเด้อตื่นเช้าก็มาพอกันสายๆจักหน่อยก็กินกาแฟอีกเที่ยหนึ่งบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋า ส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอา เกษมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือถนนเพชรเกษมจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนท้องฟ้าก็ยังครึ้มบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าก็สิสดชื่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋า เช้านี้อากาศสดชื่นจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อเด้อตื่นเช้าก็มาพอกัน สายๆจักหน่อยก็กินกาแฟมุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ๋า อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง สดชื่นยามเช้าเนาะจะหน่อยอีกเทียหนึ่งบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋าส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอาเนาะข้าเจ้ากระทาใส่บาตรกันอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพระก็มาแล้วเนาะประมาณห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ก็หกโมงรถสวยรถส่งคนงานพี่น้องจ๋ารถส่งพนักงานเนาะ บรรยากาศก็สดชื่นจ้ะนี่คือปากซอย ปากซอยแล้วก็สิมาเบิ่งในซอยนะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋าสวยงามจ้ะ สวยงามสดชื่น นกน้อย มีนกบินบินออกค่ะมุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ๋า อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง สดชื่นยามเช้านะจ๊ะเนาะเนาะพี่น้องจ๋า ถนนใหญ่ถนนหนทางกะตัวนี้เนี่ยเนาะเขาเจ้ากระทาใส่บาตรกันอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวพระก็มาแล้วเนาะประมาณห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ก็หกโมงไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกดอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะคนนั่งนะจ้ะเพิ่นหาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะรอใส่บาตรจ้ะเดี๋ยวพระก็สิมา มานี่ก็ใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะรอทำบุญทำกุศลจ้ะพี่น้องจ้ะส่วนมันไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกดอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ เราส่งพนักงานพี่น้องจ้ะนี่เพิ่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ รถส่งคนงาน รถรถถนนใหญ่ก็ยังบ่ทันหลายพี่น้องอันนี้คือถนนเพชรจ้าผ่องพันเอาบรรยากาศตอนหกโมงเช้าไม่ช่วงพี่น้องจ้าบรรยากาศป่าปูนพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะบรรยากาศป่าปูนตอนเช้าเช้า สมุทรสาครพี่น้องอายุหากินพร้อมพี่น้องจ้าบรรยากาศในซอยเนาะท้องฟ้าสวยงามมันก็สิแตกต่างกับป่าปูนในจักหน่อยถ้าป่าปูนบ้านเฮาก็สินี่แน่อันนี้รถเพิ่นก็ออกจ้ะอากาศสดชื่นจ้ะ เช้านี้อากาศสดชื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งท้องฟ้าก็ยังเป็น ยังครึมๆอยู่จ้ะแต่ว่าอากาศสดชื่นจ้ะพี่น้อง เช้านี้อากาศพังก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไลฟ์หน้าอันคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะเลิฟๆทุกโปรไฟล์ขอให้มีความสุขทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายมุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ้ะ อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นอย่างสี่แหละพี่น้อง สดชื่นยามเช้านะจ๊ะเนาะอากาศก็สดชื่นจ้ะนี่คือปากซอย ปากซอยแล้วก็สิมาเบิ่งในซอยป่าปูนเนาะ ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาบิณฑบาตก็สิประมาณนี้แหละจ้ะบรรยากาศป่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อตื่นเช้าก็มาพ้อกัน สายๆจักหน่อยก็กินกาแฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อตื่นเช้าก็มาพ้อกัน สายๆจักหน่อยก็กินกาแฟอายุหากินพร้อมพี่น้องจ้ะบรรยากาศในซอยเนาะท้องฟ้าสวยงามมันก็สิแตกต่างกับป่าปูนในจักหน่อยถ้าป่าปูนบ้านเฮาก็สินี่แน่อันนี้รถเพิ่นก็ออกหกโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะรอใส่บาตร มองหันก็สิมีมีคนรอใส่บาตรอยู่เด้อมองท้ายรถ มองท้ายรถที่มีก็อีกเทียหนึ่งบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋าส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอา ป่าปูนเนาะ ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาบิณฑบาตก็สิประมาณนี้แหละจ้ะบรรยากาศป่าปูนเราส่งพนักงานพี่น้องจ๋านี่เพิ่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ รถส่งคนงาน รถรถถนนใหญ่ก็ยังบ่ทันหลายพี่น้องอันนี้คือถนนไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกหรอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละจ้ะเกษมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือถนนเพชรเกษมจ้ะพี่น้องจ้ะส่วนท้องฟ้าก็ยังครึ้มบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าก็สิสดชื่นแบบนี้แหละพี่น้องจ้ะเช้านี้อากาศสดชื่นจ้าอันนี้จักหน่อยนี่ อันนี้คือปากซอยพี่น้องจ้ะบรรยากาศตอนเช้าๆพงพันเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้ชมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หกโมงเช้าพี่น้องจ้ะรถสวยไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกหรอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละจ้ะไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกหรอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละจ้ะอันนี้จักหน่อยนี่ อันนี้คือปากซอยพี่น้องจ้ะบรรยากาศตอนเช้าๆพงพันเอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้ชมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หกโมงเช้าพี่น้องจ้ะรถสวยอู้เนาะพี่น้องจ้ะ ถนนใหญ่ถนนหนทางกะตอนนี้เนี่ยพาก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไลฟ์หน้าอันคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอให้มีความสุขทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายเกษมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือถนนเพชรเกษมจ้ะพี่น้องจ้ะส่วนท้องฟ้าก็ยังครึ้มบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าก็สิสดชื่นแบบนี้แหละพี่น้องจ้ะ เช้านี้อากาศสดชื่นจ้ามุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ้ะ อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นจังซี่แหละพี่น้อง สดชื่นยามเช้านะจ๊ะเนาะป่าปูนเนาะ ตอนเย็นเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาบิณฑบาตก็สิประมาณนี้แหละจ้ะบรรยากาศป่าต่ออีกเที่ยหนึ่งบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋าส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป่าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอาสดชื่นจ้ะมองมุมนี้ก็สวยงามพี่น้องจ๋า บรรยากาศสดชื่นยามเช้า นี่พี่น้อง ทางนี้ก็ทางปากซอยก็สิมีเสียงรถเสียงนี่ละนะพี่น้องเนาะนี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนพี่น้องจ๋าสวยงามจ้ะ สวยงามสดชื่น นกน้อย มีนกบินบินออกค่ะพี่น้องจ๋า อากาศสดชื่นจ้ะบึงท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้าก็ครึมๆพี่น้องจ๋า อันนี้คือในซอยด้านในซอยมุมตึกก็สิสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อตื่นเช้าก็มาพอกัน สายๆจักหน่อยก็กินกาแฟพาก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า ไลฟ์หน้าอันคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอให้มีความสุขทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายอายุหากินพร้อมพี่น้องจ๋าบรรยากาศในซอยเนาะท้องฟ้าสวยงามมันก็สิแตกต่างกับป่าปูนในจักหน่อยถ้าป่าปูนบ้านเฮาก็สินี่แน่อันนี้รถเพิ่นก็ออก รถส่งพนักงานพี่น้องจ๋านี่เพิ่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ รถส่งคนงาน รถรถถนนใหญ่ก็ยังบ่ทันหลายพี่น้องอันนี้คือถนนไปทำงานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนพนักงานก็ยังบ่ทันออกดอกพี่น้องจ้ะยังไม่ทันออกมาเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละจ้ะก็อีกเที่ยหนึ่งบรรยากาศป้าปูนพี่น้องจ๋าส่วนนี้ก็เป็นในซอยเนาะเอาบรรยากาศป้าปูนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าสมุทรสาครบ้านพองพันเนาะเอาคนนั่งนะจ้ะเพิ่นหาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะรอใส่บาตรแต่เดี๋ยวพระก็สิมา มานี่ก็ใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะรอทำบุญทำกุศลจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนมันมุมตึกก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่งพองพันก็ขอเป็นคลิปยาวเนาะอากาศมันสดชื่นพี่น้องจ๋า อากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง สดชื่นยามเช้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า อากาศสดชื่นจ้ะบึงท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้าก็ครึมๆพี่น้องจ๋า อันนี้คือในซอยด้านในซอยมุมตึกก็สิสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนาะหกหกโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาจ้ะรอใส่บาตร มองหันก็สิมีมีคนรอใส่บาตรอยู่เด้อหมองท้ายรถ มองท้ายรถที่มีขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อตื่นเช้าก็มาพอกัน